สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ ขอ บูชาคุณพระพุทธผู้ใดตรัสรู้ มา มาลา ดวงดอกไม้
ใส่ เอาก็สวยเลย
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา
ไม่เป็นไรหรอกก็หลับ หลับสบายดี
ขอบูชา คุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรมผู้ใดนำบำเพ็ญมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้
จักหลายอย่าง
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ ชา
น้ำบักตูมกับน้ำเก๊กฮวยจักสิแก้วได้เลยนะ
ถือแก้ว
ขอบูชา คุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์ครอง ประนมมือไหว้สอนลอน ประนมมือไหว้สอนลอนประนมกรอยู่ทุกคน ต่อไปเป็นก่อนอะไรหน้าศพ อนิจจาวัฏสังขารา
พอดีเราตัด
คนเกิดมาบ่ยังยืน
ก็ศาสนาก็ได้บ่
กลางวันและ กลางคืนยอมเป็นอื่นไปตามกาล
ก็เห็นอัน เจ้าคณะตำบลเลยเป็นบอก
พวกฉันจะสวดให้ไว้อะไร ดวงวิญญาณ
บักตุ้ยอยู่ใช่อิม บักตุ้ยเลย
ให้แก่ผู้ไว้ปราณที่สังขารไม่แน่นอน ได้นำพวงหลีดมา ไว้อะไร ใจอาวรณ์ คิดถึงผู้จากจรเอาไว้นอนลงโศกงาม พวกฉันมีศรัทธา พร้อมเงินตรา มาทานน้ำ บำเพ็ญกิจน้ำพร้อมกับ จุดธูปเทียน กล่าวคำไว้อะไร ด้วยหัวใจ อันล้ นเวียน หัวใจ ไม่ แนบเนียนหมดความเพียรหลังน้ำตา วันนี้มา จับจองเป็นเจ้าของ โมทนา พวกฉันอยากนำหา
ร่วมได้
พระยาคา พร้อมตา
อะไร
คี
ร่วมนั่นน่ะบ่พิธีน่ะบ่
เออ
วันนี
คือตัวเล็กเอาไว้เนาะ
้ขออวยชัย
บ่
และ
ว่าว่าสิเราสิมา
ให้พร
อันถามมาอย่าง
จงไปด
แล้วจะมาชูนนั่นแหละ
ี
ศูนย์ศูนย์
อยู่บ้านนี้เจ้าของตั้งลมท่าน
ลงศพก็
คือว่าว่าสิ
งามด
เออ
ค่อีย
มี
เอาก็
สีเหลืองลายส
ให้ธรรมดามื้อนี้นะ บ่คือีมื้อวานนี่มื้อวานอดบ่ได้เลย
ทอ ง ดอกไม้เหลืองอารามสวยงดงาม
ฮะ
เมื่อยามมอ
ครบแล้วเนาะวัดบ้านวัดป้าลูกโตบัดนี้
ง
แม่นมีแต่แนวเดียว
ผู้ตายจงสมปองกับสิ่งของทุกโมงยาม
จักร้อยนะใส่กรอบ
ร้อยหนึ่งกับ
สองร้อย
ดอกไม
สองร้อยค่าถ่ายรูปร้อยหนึ่ง
้ตั้งบูชา
รวมกันเป็นสองร้อยกรอบร้อยหนึ่ง่
อยู ตรงหน้า ลงศพงา
บ่ถ่ายไว้บ่ถ่ายนั่นก็ได้ใช้หน้าโลงให้เขา
ม
หลายโพดรูปเฮานี่
ไม่
ผ้าไตร
หลายว่าเถียงกันบ่ได้เอารูปใด
และ จีว
เด้ลูกหลายโพดเลยปฏิหาใจดีมัน
ร งามงามเนื้ออุ่นอุ่น
วันสุดท้ายเขาเห็นรูปมาแล้วบอกคุ้มขนมาโอ้โย
เออ
มีห่ออ
มันเป็นคนเก็บบ่
ันยามพร้อมขันธา
ลูกเราบ่ได้ มีแต่ลูกงามๆ เป็นแต้มอยู่เนาะ
เป็นแต้มเป็นแต้มเห็นบอกเจ้าติดตามป้ายทางยังบ่แล้วเขาก็ติดเลย
บังสุกุ ล
รูปผลมาให้บัดไปเล่นแล้ว
ข้าน้อยได้ทำบุญให้คุณทานจงไป
อยู่บนทางใดเด้ ทางป่า
ดี
จักโมงเก็บดู
สักตี
ข้า
ห้านี่ก็จะเจอไหล
น้อยอยู่ทางบ้านจะ
ตีห้าก็ยังบ่ทันมืด
แจ้งตา
มันบ่ทันแจ้ง
สัมผั ส
บ่ทันแจ้ง
หนาวจะตาย
ตลอดไป
แล้วมาเผาเอาโลดตีสามนั่น
ลงพอร้องอยู่ที่มาเก็บ
คุณท่านแสนดีใจ
หลวงพ่อเฮ็ดงงนะหลวงพ่อร้อง
ไป สวรรค์ชั้นวิมาน
อันนี้นะมันบ่ยากดอกมันบ่คือกองไฟกองพรเนาะได้
แม่น
มันกองพรธรรมดาเพิ่นสิฮอด
ขอให
แล้วแล้วก็
้ดวงวิญญาณสุขสำราญ
จะดูเขาก็ซ่อมให้โลด ลบลงมาเขาก็เมียนของเขาตุ้งตั้งตุ้งตั้งโลด
ตา ไป เถิด
ตัวนั้นของไฟของมันเนี่ยออก
ขอให้ดวงวิญญา สุขสำราญสบายเธอ
เฮาน่ะเข้าใจว่านั่นน่ะ เจ้าข้าว่าพื้นนะ
ต่อไปเป็นกองปัตตาจลา
เบิ่งเนี่ยผมทางพุ่นมีแต่สื่อสารมวลชนนั่นเลย
หมายใจความ
ของเฮาอยู่พุ่นอยู่ไกล
ที่จริงก็สมควรเอาไว้ให้อยู่
พี่น้องเอ๋ยความหักมาทางหลังความหลงมาทางหน้าเวทนากะหุ่มหอ หาสติกะบอพอปัญญาเจ้ากะแลนนี อันความหลงวานีมันติดมีทั้งหูตา
มาอยู่แม่นบ่ ยามมันแล้วเบิดตัวอย่างจำเป็นต้องถามว่าสี่โมงก็ได้
กะทำการเวทนา ลูกโตกะโสเมียน
เออมาพอได้ประชาสัมพันธ์
ลืมความเพียรทั้งหลังหนาอันโลภะโมหะที่นำพายตกต่ำหลงก่อกรรมอันโหดลายป่าบายไม่ไปทั่วกันพี่น้องเอ้ย
อีพันสารพันที่เวลา
บัดนี้จะ ได้กล่าว บัดนี้เราจะได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวขอขอไม่ใจ สาม